สวัสดีครับพบกับช่องเกษตรวัยรุ่นสร้างเงินครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเสียบยอดอีกหนึ่งวิธีนะครับ โดยการเสียบค้างนะครับ โดยใช้ยอดเหมือนกันนะครับ โดยพันธุ์อันนี้ก็เป็นพันธุ์ก้านแดงห้างกังนะครับ ครับ ขั้นตอนแรกเราก็ตัดริดใบออกเลยครับ แล้วก็ซ่องใบบนนะครับ เราก็ตัดให้เหลือประมาณครึ่งใบนะครับ หรือให้ต่ำกว่าครึ่งใบก็ได้ครับ ให้เป็นประมาณนี้นะครับ ครับ ผมนี้จะตัดข้อตายาวมานะครับ เพื่อนๆสังเกตครับ ผมจะตัดกิ่งที่ยาวมาเพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อผมจะได้เอาตากิ่งพวกนี้นะครับ เอาไปเสียบนะครับ โดยการทดแทนยอดนะครับ เพราะว่าบางคนบางที่นะครับ หรือว่าผมยอดไม่พอนะครับ สำหรับในการเสียบเราเลยต้องใช้ตากิ่งนะครับ ใช้ได้เหมือนกันครับ แล้วก็โตไวอยู่นะครับ โตทันยอดนะครับ นี่ครับก็เป็นยอดของผมนะครับ ที่ผมจะเสียบไปกับตอนี้นะครับ นี่ครับ ยอดปีบนออกแดงอมชมพูเลยนะครับ พันธุ์นี้ดีจริงๆครับ ครับ มาดูในขั้นตอนแรกในการเสียบกันครับ ว่าทำอะไรบ้างนะครับ ครับ ขั้นตอนแรกเราก็ตัดครับ วัดประมาณยอดนะครับ ข้อตานะครับ ว่าจะเอาความยาวเท่าไหร่นะครับ ได้หมดครับ จะเป็นสามข้อตา สี่ข้อตา หรือห้าข้อตานะครับ แล้วแต่ท่านจะพิจารณานะครับ ห้าส่วนที่ไม่แก่เกินไปและไม่อ่อนเกินไปนะครับ มันจะติดได้ง่ายมากกว่านะครับ นี่ครับ แล้วเราก็มาเทียบขนาดนะครับ ของยอดพันธุ์ของเรานะครับ ว่าไซส์ประมาณไหนนะครับ เพื่อเราจะได้กรีดเปลือกนะครับ ครับ แล้วเราก็กรีดเปลือกไปนะ นี่ครับ กรีดเปลือกไปให้ระยะให้กว้างกว่ากิ่งที่เราจะเสียบยอดที่เราจะเสียบนะครับ ให้กว้างกว่าหน่อยนึงนะครับ เพื่อพื้นที่ให้เข้านะครับ กรีดทั้งสองฝั่งนะครับ กลายเป็นขนานนะครับ ครับ เมื่อเรากรีดเสร็จแล้วเราก็แงะเปลือกออกมานะครับ ให้ออกมานะครับ เอามาแค่เปลือกนะครับ ค่อยๆแงะออกมาครับ ในช่วงที่เพื่อนๆแงะออกมาให้ระวังนะครับ ระวังเปลือกของต่อของเราจะฉีกนะครับ พยายามค่อยๆแงะนะครับ อย่ารีบนะครับ นี่ครับ แงะเลยนะครับ ครับ แล้วเมื่อเราแงะเปลือกออกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นเนื้อเยื่อข้างในด้านในคร่าวๆนะครับ อันนี้ไม่ต้องขูดออกนะครับ ไม่เหมือนกับการตอนกิ่งนะครับ อันนี้ อันนี้ไม่ต้องขูดออกครับ นี่ครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับ เราไปดูวิธีการปาดยอดพันธุ์นะครับ ว่าเราทำยังไงนะครับ นี่ครับ เตรียมยอดที่เราจะเสียบมันนะครับ แล้วก็ปาดเป็นปากฉลามนะครับ สองฝั่งนะครับ ให้ปลายแหลมเสมอกันนะครับ และที่เราปาดต้องเนียนนะครับ ให้เป็นผิวเรียบนะครับ ครับ และเมื่อเราปาดเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนื้อเขาจะเนียนนะครับ สังเกตสองฝั่งนะครับ นี่ครับ ช่วงที่เราปาดต้องเสมอกันด้วยนะครับ นี่ แล้วก็ห้ามจับนะครับ ที่เราปาดนะครับ ห้ามไปโดนเลยนะครับ เนื้อนะครับ แล้วเราก็ วางทาบไปกับ ต้นตอเราได้เลยนะครับ นี่ครับ วางทาบกะให้พอดีนะครับ นี่ แล้วก็เอาเปลือกของเรานะครับ จับประกบไปเลยครับ นี่ครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วเนื้อของเขานะครับ จะแนบติดกันนะครับ นี่ครับ อันนี้อาจจะแบบ อ้าออกมานิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเอา เชือกปอหรือเทปนะครับ พันอยู่ดีนะครับ เพื่อนๆที่ไม่มีเทปก็ให้ใช้เชือกปอก็ได้เหมือนกันนะครับ ครับ แล้วเราก็พันไปเลยนะครับ พันให้แน่นนะครับ แต่อย่าให้รัดลังมากเกินไปนะครับ ให้กะว่าแน่นแต่ไม่แน่นมากเกินไปนะครับ ให้เข้าแนบสนิทติดกันชิดกันนะครับ โดยเวลาถ้าเราโดนหรืออะไรนะครับ จะไม่ให้ยอดมันขยับนะครับ ถ้าขยับจะทำให้ ที่เราเสียบไปนั้นอาจจะติดไม่ดีนะครับ หรืออาจจะไม่ติดเลยนะครับ พยายามดึงลังๆนะครับ ให้เนื้อเข้าแนบสนิทติดกัน แล้วก็ม้วนเทปของเรานะครับ ปิดด้านบนนะครับ กันน้ำเข้านะครับ กันที่เราปาดเมื่อกี้เน่านะครับ แล้วก็พันลงมาครับ แล้วเมื่อเรา มั่นใจว่าดึงแน่นแล้วนะครับ เราก็ ตัดออกเลยนะครับ หรือดึงออกเลยนะครับ นี่ครับ ที่เราเสียบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่ยากนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่เป็นนะครับ ก็ฝึกไปเรื่อยๆครับ พอทุกคนก็เริ่มมาจากศูนย์ด้วยกันทั้งนั้นนะครับ ฝ่าจะเก่งนะครับ ต้องลองผิดลองถูกกันนะครับ ความขยันและอดทนเท่านั้นครับ ที่ทำให้เราสำเร็จได้นะครับ นี่ครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ติดแน่นอนนะครับ วิธีนี้ติดดีนะครับ จะติดดีกว่าปาดข้างนะครับ วิธีนี้
ครับ และฝากเพื่อนๆติดตามชม อี พี สองนะครับ เราจะมีวิธีการเสียบยอดแบบไม่ใช้ยอดนะครับ และได้ผลดีเกินคาดครับ วันนี้ช่องเกษตรวัยรุ่นสร้างเงินก็ขอลาไปก่อนครับ